มาสวัสดีกันมาโอ้ยตาย มาใครจะสวัสดีเอามาเล่นสวัสดีเธอจ๋าเร็วเร็วสวัสดีเธอจ๋า มา สวัสดีเธอจ๋า เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี เอาสวัสดีลูกมาสวัสดีแม่ มาสวัสดีตรงนี้ลูกมาสวัสดีตรงนี้ มาไหนใครจะสวัสดี มาเล่นสวัสดีกัน สวัสดีเธอจ้า เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี สวัสดี สวัสดี ยินดีที่ได้พบกัน เธอกับฉัน พบกัน สวัสดี มาสวัสดีกันลูกมาสวัสดีกันมาสวัสดีกันค่ะมา ทางนี้ สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีอ่ะมาสวัสดีสวัสดีสวัสดีเธอจ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดี ยินดีที่ได้พบกัน เธอกับฉัน พบกัน สวัสดีเย้ นี่อย่างลูก อะไรคะ มานี่มานี่เอวมานี่มานี่มานี่เอวมานี่มานี่มานี่ อ่ะ เรามาร้องเพลงอ่ะจะติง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 อ่ะจะมาเต้นเพลงกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองละมีหอยปูปลา กาบกาบกาบเร็วไหนใครจะร้องเพลงกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองละมีหอยปูปลา ปลา ปลา อ่ะเพราะในคลองมีหอยปูปลาก่อน มาเร็วเพราะในคลองละมีหอยปูปลา กาบกาบเอาไหนใครจะมาทำเป็ดกาบกาบ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคูเอ้าตากระจ้องแลดูเพราะในคูละมีหอยปูปลา เอาไหนใครจะทำกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองเอ้าตากระจ้องแลมองเพราะในคลองละมีหอยปู ปลา ไหนปลาอยู่ไหนลูกนี่ปลาเอาไหมเอาไหมกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดูเพราะในคูละมีหอย ปู ปลา เย่ ไหนไหนใครจะร้องเพลงอะไรนะอะไรนะอะไรนะเพลงอะไรนะเพลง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  เพลงอะไรดีนะเอากากากาไหนใครกาอยู่ไหนกาอยู่ไหนกากากาบินร้องกากาออกไปหากิน เช้าตรู่ละทิ้งรังไปสิ้น เช้าตรู่ละทิ้งรังไปสิ้นออกไปหากินและบินร้องกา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  เย่ กากา เอาลองร้องสิลูกกา เอากากากา กากา กากา กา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 